ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ฤกษ์ดียามดีตื่นมาฟ้าสว่างเมื่อคืนบ้านของคุณแม่ฝนตกนะคะ ค่ะฝนตกปลายๆเล็กน้อยค่ะก็อากาศมันแดดร้อนเนาะ ก็ ชุ่มฉ่ำหน่อยค่ะชุ่มเย็นหน่อยค่ะฝนมันตกค่ะคุณแม่วันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่หยิบยกของสวยให้ดูเลยค่ะ ค่ะนี้เป็นราคา700บาทนะคะ ผ้ามือสองค่ะผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะรุ่นคัดเกรด700-800บาทนี้700บาทนะคะ ที่มองเห็นนี่ค่ะที่มองเห็นนี่ค่ะไม่ใช่ว่าผ้าขาดนะคะ ค่ะเพราะว่า คนเก่าคนโบราณท่านจะ เวลาลูกจะออกเดินทางไปทำมาค้าขายหรือไปต่างจังหวัดไปทำธุรกิจประกอบอาชีพก็ คุณแม่จะตัดชายผ้าถุงของคุณแม่ใส่ถุงให้ลูกนะคะนี้ลูกชายจะไปทหารค่ะท่านก็เลย หนีบเอาเล็กน้อยค่ะตัดเอาเล็กน้อยไม่ใช่ผ้าขาดค่ะเป็นผ้ารอยตัดนิดนึงนะคะพอให้ใส่กระเป๋าลูกค่ะเวลาลูกออกเดินทางไป ค่ะไปทหารค่ะท่านบอกว่าท่านลูกท่านไปทหารนะคะ ค่ะท่านก็เลยคือบารมีของคุณแม่เนี่ยค่ะเป็นสูงสุดไอค่ะร่มโพร่มไทรที่สูงสุดนะคะตามคุ้มตามคลองค่ะเป็นชายผ้าถุงของคุณแม่ค่ะ คนเก่าคนโบราณนี่ท่านจะถือมากถือเท่าทุกวันนี้ค่ะไม่ว่าแต่คนเก่าคนโบราณนะคะ เวลาลูกจะเดินทางลงไป ลงบ้านไปทำมาทุกประกอบการค้าขายธุรกิจทุกอย่างนะคะหรือไปเป็นทหารตำรวจก็จะหนีบเอาชายผ้าถุงของคุณแม่นี่ค่ะ ค่ะใส่ถุงให้นะคะร่มโพร่มไทรที่สุดประเสริฐคือเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะที่ตามคุ้มตามคลองค่ะ ค่ะผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าคัดเกรดค่ะราคาอยู่ที่700บาทนะคะ ค่ะผืนนี้700บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะราคา700บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะรุ่น700บาทค่ะเป็นไหมน้อยกำมือเดียวค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ สนใจถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านและให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนผ้าไหมมือสองของแม่บวรลักษณ์ค่ะของยายลักษณ์นะคะ ค่ะมีแต่ผืนสวยๆงามๆนะคะผ้ามือสองนะคะ คุณแม่ก็พยายามหามาให้ลูกค้าค่ะคือความพยายามของคุณแม่ก็ได้ผ้ามาค่ะ ถึงจะร้อนแดดออกกลางวันแดดมากค่ะแต่คุณแม่ก็สู้ค่ะ สู้เดินหาผ้าตามหมู่บ้านนะคะ ค่ะเหงื่อไหลเหงื่อย้อยค่ะเพราะว่าเราสู้ค่ะถึงได้ผ้ามาให้ลูกค้านี่แหละค่ะหายากมากนะคะ ค่ะมีรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ ขออภัยลูกค้าทุกท่านนะคะผ้ามือสองค่ะ ค่ะตรงไหนที่คุณมองคุณตายายมองไม่เห็นคุณแม่มองไม่เห็นหลบสายตาคุณแม่ก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ตรวจส่วนมากไม่มีเวลากลางวันนะคะตรวจผ้ากลางคืนนะคะ ค่ะซักแล้วก็รีดแล้วก็คุณแม่ก็มาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะผ่านการตรวจทุกอย่างนะคะ หลายขั้นตอนนะคะผ้ามือสองเนี่ยค่ะหลายขั้นตอนมากค่ะ ค่ะคลิปนี้ในราคา700 บาทนะคะ ค่ะที่ว่าหลายขั้นตอนคือมาซักก่อนค่ะซักแล้วก็รีดค่ะรีดแล้วก็มาคัดค่ะคัดผ้า ค่ะถึงได้ลงช่อง YouTube นะคะ ค่ะช่องของคุณแม่ดูคุณแม่ให้ดูทางช่อง YouTube นะคะติดตามคุณแม่ ให้ติดตามทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะบางท่านถามคุณแม่ว่าคุณแม่ได้ลง TikTok ค่ะไม่ได้ลงค่ะ Facebook ก็ไม่ได้ลงค่ะทาง YouTube อย่างเดียวค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายโฮนนะคะราคา700 บาทนะคะเป็นลายผ้าลายโฮนค่ะ ค่ะติดตามทางคุณแม่ทางช่อง YouTube อย่างเดียวนะคะคุณแม่ก็ตอบลูกค้า น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะตอบลูกค้าทางไลน์ให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ ค่ะให้ความสะดวกลูกค้ากับทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะเพราะว่า ค่ะคุณแม่ให้กดติดตามนะคะเวลาคุณแม่ถ่ายคลิปจะได้ทันเพื่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ลายโฮนนะคะโซนสุรินทร์ของเราจะเป็นผ้าลายโฮนประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลายนี้คือลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นผ้าลายโฮนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะบางทีคุณแม่ได้ผ้าเชิงตีนแดงมาเป็นลายของประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ คุณแม่วิ่งสองค่ะวิ่งสองจังหวัดนะคะบุรีรัมย์ กับสุรินทร์นะคะวันนี้ได้ผ้าโซนสุรินทร์ค่ะ ค่ะวิ่งสองจังหวัดผสมกันค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนนะคะหมายเลข1นะคะ อยู่ที่ราคา700 บาทค่ะเอาไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยตัดเป็นกางเกงก็งามนะคะ ค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นสโรงนะคะสโรงนี่ก็ใหม่อยู่นะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะเป็นผ้าสโรงค่ะ ในราคา700 บาทนะคะผ้าสโรงค่ะแต่มีรอย รอยขาดอยู่ตรงนี้นึงคุณแม่มองไม่เห็นนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะคะ มองไม่เจอ ค่ะหาไม่เจอค่ะ ขาดนี้ไม่ใช่ว่า เป็นรอยค่ะ เป็นรอยแมงกัดนะคะ เป็นเหมือนหนูกัดนี่แหละค่ะ นิดๆหน่อยๆค่ะ แต่เป็นรอยนั้นก็เย็บแล้วค่ะ ไปป่าแล้วค่ะ ให้ช่างเข้าป่าแล้วค่ะ แต่อยู่ที่ รอยริมพับอย่างนี้ค่ะ มันจะอยู่ที่ตรง คุณแม่หาไม่เห็นนะคะ มันไม่ใช่แผลใหญ่ค่ะ แผลน้อยค่ะ ค่ะ ราคา700บาทนะคะ ผืนนี้ค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ เป็นผ้าใหม่เอี่ยมอยู่นะคะ ค่ะ ราคา700บาทค่ะ เป็นสโรงนะคะ ค่ะ หมุนเกลียวใส่กันสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะ เป็นสโรงค่ะ ค่ะ ราคา700บาทนะคะ ค่ะ700บาทค่ะ เป็นลายสโลงค่ะ ใหม่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะ อ๋อนี่แผลนิดนึง แผลนิดหน่อยค่ะ นั่นแหละแผลค่ะ แต่ว่าเป็นรอยปะแล้วค่ะ เป็นรอยหนูกัดค่ะ หนูแทะค่ะ หนูกับผ้าไหมเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นตำนานแบบไหน ยังไม่ได้ถามคนเก่าคนโบราณค่ะ ค่ะ ผ้าส่วนมากผ้าพับผ้าไหมผ้าไว้ใส่ในตู้ไว้นี่ ส่วนมากหนูชอบมากค่ะ หนูชอบเข้าไปแทะไปกัดค่ะ ไม่รู้ว่าเคล็ดของเขามันเป็นยังไง คุณยายก็บอกไม่ถูกนะคะ ค่ะ นี่ก็700บาทนะคะ คลิปนี้นะคะ ค่ะ ลองจาก800คัดเกรด700บาทนะคะ คัดเกรด700บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่ให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ ค่ะ ยินดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คุณแม่ให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ แอดไลน์ค่ะ แอดไลน์เข้าหาคุณแม่นะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่นะคะ ถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ แอดไลน์แล้วก็กดติดตามค่ะ กดติดตามคุณแม่ค่ะ ส่วนมากผ้าใหม่นี้ ผ้ามือสองนี้ไม่ค่อยพอกันนะคะ ค่ะ เพราะว่าผ้ามือสองนี่มันจะ หายากค่ะ ส่วนมากลูกค้าเก่าไม่ค่อยทันลูกค้าใหม่ไม่ค่อยทันนะคะ ส่วนมากจะลูกค้าใหม่ ไม่ค่อยทันลูกค้าเก่าทันตลอดนะคะ พอทักเข้ามาส่วนมากจะเป็นลูกค้าเก่าค่ะ ลูกค้าใหม่นี่ จะมีแต่โทรมาก็คุณยายผืนนั้นผืนนี้ก็มีแต่ลูกค้าเก่ารับไปก่อนนะคะ ถ้าอย่างนั้นให้กดติดตามค่ะ กดติดตามแอดไลน์ค่ะ แอดไลน์แล้วก็กดติดตามนะคะ ค่ะ กดติดตามค่ะ นี้เป็นลายราชวัตรนะคะ ผ้าผืนนี้สภาพใหม่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ700บาทค่ะ ลายราชวัตรค่ะ ค่ะ ตาสกอตเล็กๆค่ะ ค่ะ เป็นเงามากค่ะ ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าผ้ามันเหลี่ยมผ้าไหมน้อยเหลี่ยมยุบยุบยุค่ะ คนโบราณคนวางสิค่ะ ถ้าเรียกในภาษาไทยก็เรียกว่าผ้ามันขึ้นเงาค่ะ ผ้าไหมนี่เขาจะสร้างราศีขึ้นกับตัวของเขาเองค่ะ จะขึ้นเงานะคะ เวลาเราใส่ไปแล้วเราขยับเคลื่อนย้ายไปนี้ ค่ะ เคลื่อนตัว ไปนี้ค่ะ มันจะผ้านี้จะเป็นเงานะคะ เป็นเงาตามตัวเลยค่ะ มันจะเหลื่อมค่ะ บ้านนอกเฮาว่ามันเป็นผ้าเหลี่ยมค่ะ ผ้ามันเหลื่อมขึ้นเงาค่ะ ค่ะ เป็นลายราชวัตรค่ะ รำเบิกราชวัตร ค่ะ ราคา700บาทนะคะ ผืนนี้ผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยนะคะ ผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะ700บาท เอาไปตัดเสื้อก็สวยนะคะ ตัดกางเกงก็งามนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ ค่ะ ลายเก่าลายโบราณอยู่นะคะ พวกนี้ค่ะ ส่วนมากได้ลายเก่าลายโบราณนะคะ เป็นไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ นิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ คนเก่าคนโบราณท่านจะเลี้ยงเองค่ะ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ทอค่ะ แล้วก็แบ่งลูกแบ่งหลานใช้นะคะ ค่ะ ทอแบบม้วนริมอยู่คนเก่าคนโบราณค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าลายไทยค่ะ สวยค่ะ ถ้าแดดออกมาแล้วก็ถ่ายคลิปยากเลยค่ะ มันผ่านแสงแดดผ่านกระจกของบ้านของคุณแม่ค่ะ เงาค่ะ แสงแดดเข้าแล้วมันเป็นเงาฝั่งนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายไก่นะคะ ค่ะ ลายไก่ชมป่าค่ะ ราคา700บาทค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ นิ่มค่ะ ค่ะ ไปตัดเป็นกระโปรงก็สวย ตัดกางเกงก็งามนะคะ ตัดชุดยาวเหมือนคุณยายเคยใส่ ตัดชุดแสกนะคะ ก็สวยค่ะ สวยทนสวยนานผ้าไหมมือสองค่ะ ไก่ชมป่านะคะ ไก่ชมต้นไม้ดอกไม้ค่ะ เป็นลายไก่นะคะ ในราคาอยู่ที่700บาทนะคะ คลิปนี้นะคะ ค่ะ 700บาท ไหมน้อยกำมือเดียวนิ่มมากค่ะ ค่ะ ในราคา700บาทนะคะ ถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ให้ความสะดวกน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะอันนี้ก็มาหางกระรอกนะคะ ผืนใหญ่นะคะ ตัวที่คุณแม่ไปซื้อมาจากท่านแล้วก็คนตัวใหญ่นะคะ ผืนใหญ่เต็ม2 เมตรนะคะ หางกระรอกค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ หางกระรอกผืนนี้ค่ะ ท่านมาท่านพับไว้ค่ะ ผ้ายังไม่ได้ใช้งานคุณแม่เอามาก็มาผ่านการซักรีดก่อนนะคะ ทุกอย่างทำความสะอาดนะคะ ฆ่าเชื้อโรคค่ะ เพราะว่าถึงเราไม่ได้อยู่ในไม่ได้ใช้งานพับไว้ในตู้ เพราะว่าความเก็บตัวนานก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ มาผ่านการซักรีดค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะผืนนี้เป็นหางกระรอกนะคะ ค่ะเขมรเขาเรียกลุยซีมค่ะ แต่คุณยายจะเรียกแบบง่ายๆว่าหางกระรอกค่ะ ค่ะลายหางกระรอกค่ะ ค่ะในราคา700 บาทนะคะ ตัดกางเกงนี่สวยงามมากผ้าหางกระรอกนี่ค่ะ ตัดกางเกงสวยค่ะ ตัดเสื้อก็งามค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ในราคา700 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดท้ายนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านบุญรักษา พระคุ้มครองทุกท่านค่ะ